ไม่เห็นกูไม่ให้ถ่ายมึงติดมึงอยู่แล้ว เอาไว้ร้านนี้ไหม
ร้านไหน
ร้านนี้นี่มันดีป่ะไฟมันวิ่งดีป่ะ มากินร้านเนี้ย มันแนวเหล้าเลยอ่ะ
แดงไว้ให้เราเดินเข้าไปเลย เอาไหม
31.5ห้ามเข้า เอาดิเข้าไปสิ เร็วๆ นี่ไง
신분증 검사해봐야 돼. 신분증 검.
แทนแทนแทนไหนบอกหมอสิเป็นอะไร เป็นอะไรมา
เป็นอะไรวะ
ร้านนี้เกิดอะไรขึ้นบอกหมอหน่อยสิ
ไม่ให้ต่างชาติ ต่างชาติเหรอ
ร้านนี้ไม่ให้ต่างชาติเข้าจ้า อด ไปหาเป้าหมายใหม่
นำเถอะ
ไปหาเป้าหมายใหม่ กังนำบ้าอะไรกังนำเขาไม่ได้เปิดตอนนี้ ไปหาเป้าหมายร้านใหม่ไปลองร้านใหม่ เขาบอกว่า อันนี้เป็นต่างด้าวนะห้ามเข้าจ้ะ
ดูหน้าก่อน หน้าลาวมาก
อันเนี้ยหน้าไม่ผ่านห้ามเข้าจ้ะ ถ้าผ่านหน้าเกาหลีให้เข้าแต่คนเนี้ยหน้าต่างด้าวเข้าไม่ได้
ถ่ายรูปให้น้องหน่อย
ต่างด้าวเข้าไม่ได้ เสียใจจังเลยเดี๋ยวไม่น่ามาก็มาเลยมาแล้วเข้าร้านเกาหลีไม่ได้ มาดิ เข้าได้ไม่ได้ให้มันรู้ไป มันต้องมีสักร้านนึงเข้านะ นั่นเขาพนักงานหรือว่าอะไรวะคนตรวจบัตรเหรอ
เออ
คนตรวจบัตรเหรอ เดี๋ยวเราจะเข้าไปลองถามร้านนี้นะครับว่าเราสามารถเข้าได้ไหม ไหนเขาให้ไปโต๊ะนู้นเหรอ ฮะ ไปโต๊ะนู้นก็ได้
ก็สั่งอาหารมาด้วยห้ามกินเหล้าอย่างเดียว
แล้วประเด็นสำคัญคืออาหารแพงกว่าเหล้าเนี่ยแหละ <laughs> นั่นนี่ไงเนี่ย โอ้ยไม่แพงนะ9,000 9,000 7,000เอง
เอาสับปะรดจะกิน
เฮ้ยเฮ้ยเด็กเด็กเสิร์ฟน่ารักว่ะ เดี๋ยวมันต้องบวกด้วยบวกหนึ่ง
เอาก็บวกทำไมก็ต้อง อันนี้ใช่ไหม
ไม่รู้
อันนี้
ให้เขากดให้ ต้องจะเอาอะไรบ้าง this one one เห็นไหมมันต้องบวกหนึ่ง แล้วอะไร อันนี้ this one
อะไรนะ
one อะไร เดี๋ยวเอาอะไรเอาเบียร์หรืออะไร เอาเบียร์เหรอ เบียร์กับโซจูไหม กินเบียร์ป่ะกินเบียร์หรือโซจูโซจู รสไหนอร่อยวะ
ไม่รู้
เบียร์
กินแต่องุ่น
참이슬 This one.
อร่อยเหรอ
เอาไง เอามาผสมเบียร์ไหมหรือว่า
เอาแล้วแต่พี่เอาอะไรก็ได้
เอาโซจูเอางั้นเอามาสองก่อนแล้วกัน Finish. ได้เลย เออ <laughs> ในที่สุด หน้าเขมรเธอก็ได้เข้า นี่นะครับวันนี้เรามาลองโซจูกันนะครับ ฮะ อะไรนะ อันนี้ original นี่นะ โอ้อันเนี้ย กินยาก มันไม่มีให้เลือกอ่ะ กินนี่แหละครับ จะยากหรือไม่ยากก็ลองดู
ไม่ได้ถ่ายรูปกับผู้ชายเลย อารมณ์นี้โพสได้ไหม โพสแล้วแท็กได้ไหม
มาที่โต๊ะเขาก็จะมี ขนม อะไรไม่รู้ ขนมอะไรไม่รู้นะครับ ให้ฟรี
นั่นไงสองคนอ่ะที่ว่า
อะไร อ่ะ ฮะ เอ้า เอ้าเมื่อกี้เห็นสั่งไว้ โอ้ หรือว่าจะกินรสนี้สั่งมา2 ขวดด้วย รสนี้มันไม่อร่อย รสนี้มัน original มันไม่อร่อย
ว่าแล้ว ไปไหนก็มีแต่คนรู้จัก
นี่ ตอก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  ตอกตอก
พี่ก็ยกมาแล้วอ่ะ เราก็จะโคก
อ๋อมือเลย เออ จะมาทำสวยอยู่ทำไมเราก็ใช้มือทางนั้นดูเนี่ยข้างนอกอ่ะเออก็จะตะเกียบเหรอ แต่ว่าข้างก็จะเกียบ หวานไหมอ่ะ หวานไหม ก็กินหัวไปแล้วไม่กินหางเนี่ยหัวมันก็หวานสิ หัวสับปะรดมันก็หวานสิวะ
ก็คู่แฝดที่อยู่ MGM ไงไม่อยู่ตลอด
อันนี้อร่อยอ่ะมันโรยผงอะไรวะ มันโรยผงอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ มันผงอะไร นมเหรอ
นมเทียมอ่ะ
นมผงอะนะ เออเข้าท่าดีจริงลองดีเลย อร่อยดี มันมีการโรยนมผงแล้วก็โรยชีส อร่อยได้สูตรใหม่แล้วแล้วกลับไปบ้านกูต้องโรยบ้าง โอ้ย แหมทำอะไรกันอ่ะ โดนไม่กี่ช็อตเริ่มอึนกันหมดแล้ว โดนไปไม่กี่ช็อตอึนแล้วจ้า บวมน้ำแล้วจ้า บวมน้ำแล้วจ้า
เหมือนแบบว่า มีความประชดประชันนิด
ถ่ายทีไรก็ได้แต่อีหน้าใหญ่คนนี้คนเดียวน่ะไปถ่ายคนอื่นก็ไม่ได้ ใจอยากถ่ายมากเลยนะ ยิ่งดึกความวุ่นวายยิ่งบันเกิด เสียงดังวุ่นวายเว่นเวอร์ ถ่ายอะไรมากไม่ได้นะครับ ผับนี้จะเป็นแบบผับแนว ดื่มแล้วก็กินนะครับ ห้ามสั่งแอลกอฮอล์อย่างเดียว ต้องสั่งอาหารด้วย ไม่งั้นไม่ให้เข้า แอบส่อง ตาดีได้ตาร้ายเสีย ส่องจ้า ตอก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  เอาไปไหนแล้วล่ะ เดี๋ยวไปไหนแล้วล่ะ นี่ครับนี่ครับ เกาหลีก็มีนะครับ เกาหลีก็มีนะครับ คนขาย คนเดินขายลูกอมนะครับ คนเดินขายลูกอมตามผับ นู่นป้าเดินขายลูกอมตามผับนะครับ ผมคิดว่ามีแต่ที่เมืองไทยนะครับ ที่เกาหลีก็มีเหมือนกันนะครับ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ไปนู่นไปนู่นไปนู่น เขามีอะไรกันไม่รู้อ่ะ พอเพลงนี้ขึ้นมันมีอะไรกันวะ อ๋อ Happy Birthday ใช่ไหม โถนึกว่าเรื่องอะไร เพลง Happy Birthday กูเต้นเต้นซะเหมือนกังนำสไตล์เลยกูงงเลย เฮีย กูก็ตกใจว่ามันเป็นเพลงอะไรวะ ที่ไหนได้ Happy Birthday to you อยู่ๆก็เปิดแล้วเขาก็เต้นกันผมก็เลยงง
คนนี้เขาจัดแค่นี้นะ
เฮียกูนึกว่าเพลงกังนัมสไตล์เขาเต้นกันบุ้ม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 เลย เล่นเล่นก็ตกใจคว้าโทรศัพท์แทบไม่ทัน งานดีมากอันนั้นอ่ะ
ทำไมหนูแพ้คนนี้แล้วยิ้มวะ ยิ้มไม่ละลายเลยอ่ะ
มาแล้วกำลังลินอยู่
มีไก่ทอดด้วยอ่ะ
ฮะ ที่มีอยู่กินให้หมดก่อน ที่หายไม่ใช่มา6แก้วล่ะ ไม่ไปรอบแรกอ่ะ ในความฉลาดของเรา กดมั่วๆ มาลุ้นกันว่า3แก้วหรือ6แก้ว สาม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 ไอคนเสิร์ฟคนเดิมมาด้วยคนเสิร์ฟคนเดิมมาด้วย3 Cheers! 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 เธอเธอ เธอ เธอไม่น่ารักจังอ่ะ เธอคุยกับเราหน่อย
รู้ตัวแล้วเขารู้ตัวแล้วเขาดูสิ
เธอเธอเธอรู้ตัวไม่น่ารักอ่ะเธอ
ทำไมมันยกนิ้วกลางให้พี่ด้วย
เธอขอกากาวหน่อยกากาวทองกากาวหน่อย เธอเธอกากาว แจกลูกโป่งเร็วมาทางนี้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 แจกเร็วๆมาทางนี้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  อ้าวเขาแจกแต่ผู้หญิงอ่ะเนี่ย แจกแต่ผู้หญิงอ่ะ ทำไมเขาแจกแต่ผู้หญิงอ่ะ แหมดีนะกูไม่เอื้อมขอมือเข้าไม่ยื่นมือเข้าไปเกอร์แบบเนี้ย
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ย้อนมา
ก็ทำตัวเป็นผู้หญิงผู้หญิงเขาถึงจะให้
เราก็ออกมาแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย